คนเฝ้าพี่คนเฝ้าพี่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะ พักผ่อนในช่วงกลางวันกับลูกสาวค่ะ พักขานะคะ พักขานอนเลยเด้อลูกคนเก่งเด้ออะละนอนเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวหนูจะเฝ้าพี่ครีมเอง พี่ครีมนอนนะคะ เดี๋ยวจอมขวัญจะเฝ้าพี่ครีมเองค่ะโอ้ยมีการยืนเฝ้าพี่ เอากอดพี่แล้วลูก โอ้โอ้น้อยนะคะ ดูค่ะ โอ้ยนะคะ เอ็นดูเอ็นดูนอนแล้วลูก พี่ครีมนอนเลยค่ะ น้องเฝ้าแล้วค่ะ คนเก่งของแม่นอนเลย เออ นอนดีๆนอนดีๆหลับตาลูกหลับตาเลย นอนนานๆนอนนานๆเออ เออเออดูขาดูขาดูขาเออเออเอ็นดูสองสาว อ่ะ ขวัญจะเฝ้าพี่เหรอคะ ขวัญจะเฝ้าพี่จะนอนกับพี่ค่ะลูกหืม โอ้ยหนอเด็กน้อยนะคะ เฝ้าพี่ครีม หนูจะเฝ้าพี่ครีมค่ะ นอนลงเลยครีมนอนลงคนเก่ง นอนนานๆลูกคนเก่งของแม่นอนเลยค่ะ ดูค่ะแม่แม่จ๋า พูดกันรู้เรื่องนะคะ ลูกสาว นอนลูกนอนลูกนอน เอเร็วเอเร็ว เอเอลูกสาวแม่เอเร็วเอเร็วเอเอ เอเอ พักขาลูกพักขา อ่านะคะ เอเร็วเอเอโอ้ถ้าไม่ขวานได้อยู่ด้วยอย่างนี้นะแม่นอนนะเอเร็วเอดีเร็วเอเอหลับตาหลับตาหลับตา ไหนมืออยู่ไหนมืออยู่ไหน อ่ะมืออยู่ไหนมืออยู่ไหนโอ้ดูขาขา โอ้ยืดขายืดขาไปลูก หาอะไร นอนลงดีๆนอนดีๆ อ่ะหามุมหามุม ลุกได้ไหมอืด <laughs> เออ เออ อ่ะเด็กน้อยนอนกลางวัน อนุพักผ่อนค่ะ คนนู้นกวนพี่เหลือเกินนะคะ เฝ้าพี่แบบเฝ้าเนื้อถึงเนื้อเลยนะ เตะ ถีบพี่กินตื่น นอนนี่ลูกนอนดีๆกลับด้านไหม กลับด้านไหมคะ ไอเอานอนอีกเหรอคะคนเก่งของแม่นอนอีกเหรอคะ อ่ะนอนอีกกระเตื้องเลยอ่ะขวัญอย่าปลุกพี่นะขวัญพี่จะนอน อ่าจอมขวัญอย่าปลุกพี่นะลูกพี่จะนอน ให้พี่นอนน้อยกลางคืนพี่ก็เฝ้าหนูนอนแล้ว ให้พี่นอนหน่อยค่ะโอ้เอ็นดูสองสาวโอ้รักกัน อ่ะรักพี่ อ่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะดีขึ้นหรือยังพี่ยังเจ็บขาอยู่ไหม โอ้ยหนอมีการมอง มีการมองนะ <laughs> นอนอีกนอนอีกเตืองเตืองเตืองนะลูกสาว เห็นแม่กันอยู่นี่สบายใจ นะนอนกลางวันซะ ขาขาโดนน้องนะลูกครีมโดนน้องครีมโดนน้อง <laughs> ขวาน เอ้ยโดนพี่ครีมแกล้งไปละ ไม่รู้ใครแกล้งใครนะอู้หาวนอนเฮ้ยเฮ้ยหนูง่วงเหมือนกันค่ะ นะอู้อู้อาปากหาวแล้วอู้กว้างมากเลยอู้หาวนอนหาวนอนนี่มีเด็กอยากนอนหนึ่งอัตรา โดนน้องลูกโดนน้องพี่ครีม แหม มวยละมวยคู่เอกมาละ อ่ะมวยคู่เอกมาแล้วนะ <laughs> เอ้ยมวยคู่เอกมาแล้วนะ แม่ เอ้ย นอนดีๆนอนดีๆค่ะโอ้ได้ยิน <laughs> ปลุกพี่ครีมตื่นแล้วเหรอฮะ อ่าโอ้พี่ครีมห้ามนอนนะหนูก็ง่วงเหมือนกัน เอ้ยตกลงใครจะเฝ้าใครนะ ปลุกพี่ตื่นแล้วนะจอมขวัญ หือ รักกันค่ะ เอาเออเออรักกันรักกันนะคะ เออโมโหอะไรเนาะ ฮะโมโหอะไรลูกงอนใคร พี่ครีมอ่ะหนูหนูก็ง่วงเหมือนกันนะโอ้มีการโวยวายด้วยนะคะจอมขวัญแม่แม่สิ เออมีการโวยวายด้วยตายแล้วลูกสาว เฮ้ เฮ้ เฮ้ยหนอ มีการโวยวายอีกไหน บนสูงบนสูง โอเคค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายคลิปบนสูงบ๊ายบาย บาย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 กันบายบายกันบายบายกันบายบาย